มาครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแพ็ค บอนสีนะครับ เพชรเจ็ดสีนะครับ พร้อมส่งลูกค้านะครับ ที่ระยองนะครับ รอรับได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ รอรับได้เลยนะครับ นี่ครับบรรจุ แพ็คกล่องอย่างดีเลยนะครับ เราไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าต้นไม้จะเฉานะครับ เดี๋ยวเรามีการ หล่อน้ำไปช่วยให้ความชุ่มชื่นของต้นไม้นะครับ นี่ครับเดี๋ยว นี่มีการใส่ฝาครอบอย่างดีกัน ใบไม้ช้ำนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ อุดหนุนกันนะครับ รอรับได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ